ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาแอบเอาเค้กแล้วก็เอาของที่จะให้แม่นะคะ ไปเซอร์ไพรส์แม่อยู่ข้างในร้านหมูกระทะนะคะ
หลอดไปหลอดไป
สันวันแม่พะนะแม่มื้อนี้วันแม่
ปาดผู้บ่ายปาดทำไม
มันเกิดแม่ตอนนั้นพอดีได้เหรอเนี่ย
สวัสดีค่ะพบกับช่องแบ๊ม channel นะคะ วันนี้นะคะผู้โดยสารที่มากับเรานะคะสวัสดีค่ะผู้ว่าสวัสดีกล้อง ครับ นี่นะคะคนขับรถนะคะ วันนี้เราก็กำลังเดินทางไปหา แม่นะคะ ที่สระบุรีนะคะแล้วก็ เรามาย้อนหลังวันแม่นะคะ วันนี้เราก็จะมาเซอร์ไพรส์แม่กันค่ะ เดี๋ยวจะมาเซอร์ไพรส์อะไรก็ไปรอดูตอนอยู่กับแม่นะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่นะคะเราก็รอแม่มานะคะ แม่มาแล้ว แล้วเราก็จะไปกินหมูกระทะกันค่ะ
เฮ้ยเด็ก เฮ้ยเฮ้ยมี
ใช่ล่ะ เนเจ๊
มีคนเปิดประตูให้วะ
มันนะ คุณนะโคตรเปิดประตูนะมันนะไม่งั้นนะดอนค่ะ นี่ค่ะรถเรา มันนะมันนะ
ปิ๊กปิ๊กเลย
ปิ๊กปิ๊ก
หัวตัวนี่ตัวใหญ่เลย
ปีกมากอยากก็หูเด้เดี๋ยวไม่รู้มา
บัว จังหวะมาเฮานี่ไหม
มาแล้ว
แม่ ดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีจ้า
พ่อสวัสดีพ่อสวัสดี
มาถึงไหนนี่
ป้า อเด
สวยสวยไป
ไอ้
นี่ยังมาแบม
ไอ้ยังไปขับรถออกมาแม่
ขับรถเอานั่นออกมาไว้แต่ไม่ลูก
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาแอบเอาเค้กแล้วก็เอาของที่จะให้แม่นะคะ ไปเซอร์ไพรส์แม่อยู่ข้างในร้านหมูกระทะนะคะ ตอนนี้เราก็เขินมากๆ <laughs> เราเขินอะ เราไปเลย
ไปเลย
มา
ไปภูมิ
มานี่มากับพี่แบม
ไป
ไปทางไหนนี่
พี่ พี่
พูดไปพูด
เดี๋ยวเรา เราต้องแอบไปอยู่ข้างหลังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวข้างหน้าแม่เห็น คุ้มนี่คุ้ม
หลอดไปหลอดไป
ปแลนมองวะ
ไม่ใช่แลดมองหรอก อืม ถ่ายถ่ายคนดีกว่าเนาะ
สารวัตรแม่ย้อนหลัง
โอ้ อังลง
สุขสันต์วันแม่พะนะแม่มื้อนี้วันแม่
ปาดไปปาด
วันเกิดแม่ก็นั่นพอดีได้เลยเนี่ย แม่มันเนี่ยไม่ยังระบาดเนี่ย โอ้
เฮ้ยยายเบิ้งเบิ้งน้อง
ดีแต่ว่า
บอกแล้วน่ะ
ป้าโทษได้เหรอปื๊ดอย่างนั้นปึกหนึ่ง โอ้ยอีหลาเจะเลื่อนจะเลื่อนนะลูกเด้ออีหลาจะเลื่อนจะเลื่อนเด้อ
จักหมา
จักบาทบุเพียให้แบมให้
เรียงหมูกระทะมูนี่นะเนี่ย
โอ้ยเลี้ยงกระทะหมูนี่ หาเงินได้หลายๆกว่าเก่าเด้อลูกเด้อ หาเงินได้หลายๆกว่าเก่า แต่มาให้กลับขึ้นไปลอยเท่าพันเท่าเด้อลูกเด้อ
โอ้ ย
บ่บักลาบ่
จ้า
วันเกิดแม่โอ้สุขสันต์วันเกิดพร้อม
เราก็
แม่เกิดวันที่ยี่สิบ
เขินเนี่ยเนาะโคตรเต็มมุงอยู่
โอ้
รู้สึกยังไงคะ
โอ้ก็รู้สึกดีใจตัวเนาะป้าดได้เงินแม่เป็นปึก
รู้สึกจังได นี่พ่อว่าไดเด้อพ่อ
พ่อใส่น้ำแม่ก็ได้เนาะพ่อเนาะ ขอบคุณโอ้ยล่ะขอบใจหลายๆนะลูกเอ้ยหาเงินได้หลายๆคือเก่านั่นล่ะ
ถอยมาเบิดตูเนี่ย
เดี๋ยว พี่หนาวหลายกว่านี้เด้อ
หันมันได ค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราก็ขอตัวกินหมูกระทะก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ นี่ค่ะ
จ้าบ๊ายบาย
โอเค โอ้โห happy happy อุ้ยเจ๊ คนถ่ายนะครับคนถ่าย ตากล้องมือใหม่ ฝากเนื้อฝากตัวได้สิเจ๊
วันนี้ไปกินเค้ก